ณ ลานสาวกอด สวนสัตว์เชียงใหม่ ท่ามกลางธรรมชาติของป่าโปร่ง ธารน้ำตกไหลผ่านเนินหินน้อยใหญ่ บรรเลงบทเพลงธรรมชาติอย่างรื่นหู ครอบครัววัวแดงแอบซ่อนตัวจากเสียงฝีเท้าที่เหยียบลงบนใบไม้แห้ง วัวแดงตัวเมียเริ่มเคลื่อนที่ก่อนเป็นตัวแรก เมื่อรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ตัวที่สองและตัวที่สามค่อยๆเดินตามไป เหลือไว้แต่วัวแดงตัวผู้ที่ยังคงยืนนิ่งพรางตัวหลังต้นไม้ใหญ่ นั่นก็เพราะว่าเวลาที่เขาหากินจะมีตัวเมียเป็นผู้นำฝูง ฝูงวัวแดงที่เราเห็นนี้เป็นวัวป่าชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับวัวบ้าน แต่มีลักษณะที่ต่างไปคือ มีวงก้นขาวทั้งตัวผู้และตัวเมีย มีเส้นขาวรอบจมูก ขาทั้งสี่มีสีขาวตั้งแต่หัวเข่าจนถึงกีบเท้า ชอบอาศัยอยู่ตามป่าโปร่งหรือป่าทุ่ง มีอุปนิสัยรักสงบ วัวแดงกินหญ้าอ่อนๆ ใบไม้ ยอดอ่อนของพืชและดอกไม้บางชนิด โดยจะออกหากินตั้งแต่ตอนพลบค่ำไปจนถึงเช้าตรู่ วัวแดงอยู่ในสภาพที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ถูกจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองตั้งแต่ปี พ.ศ. 2535 ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดพบเห็นวัวแดงตามธรรมชาติ ครอบครัววัวแดงที่อาศัยอยู่ในสวนสัตว์เชียงใหม่ มีของขวัญคือบ้านหลังใหญ่สรรสร้างโดยธรรมชาติ พื้นที่กว้างขวาง มีน้ำตก ลำธาร และเนินหินน้อยใหญ่ ให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตเหมือนกับอยู่ในบ้านป่าแท้ๆ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาศึกษาและเยี่ยมชมวิถีชีวิตของวัวแดงได้ เพียงถามหาลานสาวกอด บ้านของวัวแดง และจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในสวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสวนสัตว์สงขลา